สวัสดีครับพี่น้องปองปายครับบ่าวรุดบุกป่ามันมาหาพี่น้องครับมื้อนี้โอ้พี่น้อง ถ้ามาส้มมันนะครับมันของบ่าวรุดปลูกใส่แจมป่ายางครับอันนี้ มันปลูกตุลาปีหกหกครับพี่น้องแง่บ่พุ่นอ่ะโอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่นต้นมันพุ่นอ่ะ ป๊าดลำมัน นะครับต้นมันสวยครับพี่น้องสวยปลูกอันนี้จะเป็นพันธุ์ เอ่อแปดเก้าบวกกับพันธุ์อีเหลืองหน่อยครับนี่ นะครับปนกันไปพี่น้อง โอ้ผมมันใส่ปุ๋ยสองเทียอยู่นี่ครับพี่น้องนี่ปุ๋ยที่แรกปุ๋ยเป็นปุ๋ยรองพื้น แล้วก็รอบเมื่อกี้เนี่ยว่างสิบกว่ามือเนี่ยใส่ปุ๋ยระเบิดหัวพี่น้องโอ้เผื่อ น้อง ต้น <laughs> โธ่ ไงครับไงแน่พี่น้อง นะครับโอ้เผื่อกดไลค์กดแชร์พี่น้องเพื่อเห็นฝากกดแชร์นะครับมันมันปลูกใน สวนยางครับเป็นรายได้เสริมครับเพราะว่า ยางในเจ็ดแปดปีค่อยเศรษฐกิจเขาก็เลย นะครับเอามันมาแซมนะครับผมบ่าวรุดแซมสามแถวสี่แถวพุ่นละพี่น้องเพราะว่าบ่าวรุดปลูก นะครับแถวกว้างเก้าเมตรครับก็เลยใส่ใส่สี่แถวพี่น้องพูดอ่ะ ป้าพี่น้องใหญ่หลีนะครับ เงานะครับ โอ้บ่าวรุดบ่ได้เอามีดมาขุดขุดเบิ่งหัวพี่น้องพูดอ่ะ นะครับใหญ่พี่น้องใหญ่ อันนี้ปลูก ตุลาปีหกหกครับบ่าวรุดสิได้กู้ก้อนนั่นอันประมาณเดือน กรกฎาคมบ่าวรุดก็สิถอนแล้วครับพี่น้องเพราะว่าบางเนี่ยมันเป็นหึ่มน้ำแน่พี่น้อง <laughs> มันก็เลยงามพุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะ พี่น้องเอออ่อนซ้อนมันไงพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้พี่น้อง เห็นไหมครับโอ้พุ่นน่ะมันมันตุลาพี่น้องมันตุลา นะครับโอ้ <laughs> นะครับมันหมาเนอะปีนี้ว่ารถจะได้ขายสามบาทเขาพอนอนะครับผู้ใดก็ว่ามันสามบาท <laughs> อ่ารับจ้างคนมากู้นะครับเด้อคนมาถอนนะครับ อ่าเดือน กรกฎามาเลยครับเด้อคนอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่บ้านกลางไงพี่น้องเบารถบ่มีรถ เอ่อคนครับกับคนงานมาถอนให้นะครับพี่ โอ้โธ่คำมันนะครับ อันนี้พันแปดเก้าพี่น้อง เงาบางไงครับโอ้นี่นะครับเบารถอัดปุ๋ยระเบิดหัวแล้วครับนี่ นะครับ หวังว่าสิบ่ขึ้นล่ำหลายนะครับสิลงหัวหลาย <laughs> เบารถก็ลงหัวนะครับลงหัวหลายกันครับ <laughs> โอ้นี่ครับนี่มันบางไงพี่น้องพูดอ่ะ เอาท้ายป้ายยางให้เบิ่งแน่อันนี้ก็ยาง ปีที่สองของปีที่สามครับ นะครับ อ่าปีแรกตอนปลูกมันแรงๆหน่อยครับแต่ว่า ปีที่สองปีที่สามมาเนี่ยฝนสิดีอยู่นะครับเนาะ ก็เลยนะครับเบ้าลูกกับบำรุง อันนี้ยางเนี่ยเบ้าลูกใส่ อ่าปุ๋ยบางเดือนเมื่อกี้นะครับนี่ฝนตกทั้งอุดรธานีใส่นะครับปีนี้เบ้าลูกว่าจะใส่เดือนละเทียครับปีนี้จะบำรุงต้นนะครับเพราะว่าเขาใส่เทียละหน่อยๆ นะครับปุ๋ยแต่ว่าใส่ดูๆเอาครับปีนี้เนาะ นะครับ นี่ครับฝากแซ่มันนะครับ นะครับผู้ใดอยากได้ลำเอาพี่น้องเด้อมันครับลำบักไงพันแปดเก้าพี่น้องอีเหลืองก็มีครับนี่อันนี้อีเหลืองครับนี่ บ่อีเหลืองไงพี่น้องเพิ่น <laughs> มันงามดินดินก็ดีครับพี่น้องเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มันบ่าวรุจมันงามๆพี่น้อง สวัสดีครับ